คอปเตอร์จะโชว์อะไรให้ป๊าป๊าดูบ้างได้ลูก โชว์อะไรดีนะ โชว์อะไรดี โชว์อันนี้เหรอไหนไหนป๊าป๊าขอดูใกล้ๆหน่อยนะ โอ้ นี่ไงลายมือคอปเตอร์
ไหนเปิดเปิดหน้านี้ให้ให้ดูดีกว่านี่ไงผลงานคอป
สวยมากเลย
จะเปิดทำไม
เตอร์เขียนเลข นี่ไง
นี่ไงไหนขอดูผลงานหน่อยครับไหนโชว์ผลงาน
โชว์
ป๊าป๊าจะถ่ายทำไมอ่ะ
อธิบายด้วยดิ ก็ป๊าป๊าอยากดูว่าคอปเตอร์อธิบายยังไงอ่ะ
คอปเตอร์กำลังหัดเขียนลูกอ่ะคราวนี้ศูนย์เจ็ดแล้วคราวนี้ก็ศูนย์แปดคอปเตอร์เขาทำอนุกรมไปแล้วนะคะ
เออ คอปเตอร์เขียนแล้วมันอธิบายยังไงเนาะ อืม
สี่ขวบหนึ่งเดือน ศูนย์แปดโอ้เลขแปดสวยจังศูนย์เก้า
คอปเตอร์เมื่อกี้น้องเขายังยิ้มหวานให้เลยอ่ะคอปเตอร์ยิ้มหวานให้มั่งดี
เออแล้วก็
ศูนย์ค่ะ
แล้วคราวนี้แล้วก็หนึ่งศูนย์ลูกเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
ว่า
หนึ่งศูนย์แล้วไหม
อันนี้ศูนย์หนึ่งคราวนี้หนึ่งศูนย์ไง เพราะมันเต็มสิบละ เออคราวนี้ก็
หันมาถ่าย หันมาถ่ายคนขยันข้างๆครับ นี่
เลขสามโอ้เหมือนนกบิน
คนขยันเด็กอนุบาลหนึ่ง
อันนี้หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
เดือนนี้จูเนียร์สองขวบสิบเอ็ดเดือนกับอีกยี่สิบเอ็ดวัน
จะสามขวบแล้ว
กำลังจะสามขวบแล้วค่ะ
นี่
โอ้ต่อไปเลขเก้าลูกเลขเก้าหัวโต
เราไม่เขียนเลขไทยเลย
อ๋อจะเขียนเลขอะไรคะ
ยังไม่เขียนเลขไทยเลยเหรอลูกเขียนเลขอาราบิกให้เสร็จก่อนเนาะ
อ่าเลขเก้า
โอ
และตาจิไม่มีหนุ่นไม่มี
้ ไม่มีเนาะอืม
แค่ปิดอยู่นี่
นานๆลูกจะขยันสักทีครับเลยอยากถ่ายบันทึกไว้
เลขเก้าจูเนียร์ต้องเริ่มจากตรงนี้ลูกอึ๊บแบบนี้นะทำหัวกลมๆก่อน
ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์